สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ teacher จะมาสอนนะคะในการ introduce yourself เนาะ อยากจะให้เด็กๆเนี่ยได้ฝึกทักษะของ writing skill มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ก็เลยเลือกแบบฝึกหัดนี้เนาะมาให้นักเรียนได้ลองทำกันนะคะ ใครทำไม่ได้ไม่เป็นไรเลย สามารถทักไลน์ส่วนตัวมาหา teacher ได้เนาะว่าคำไหนหนูไม่รู้ ความหมายหรือแบบไหนหนูเขียนไม่ได้นะคะ ทักมาได้เลยเนาะ อ่ะ เขาบอกว่าให้เรา complete the information about yourself อันแรกนะคะ มันก็จะเป็นประโยคบทสนทนายาวๆเลยเนาะที่เราเอาไว้เขียนนะคะ เพื่อใช้ในการอธิบายเนาะแนะนำตัวของเรานะคะ สามารถหนูสามารถหยิบประโยคนี้เออไปใช้งานได้อีกหลายเรื่องเลย teacher ก็เลยเลือกอันนี้มาให้ดูเนาะ Hello everyone my name's ก็คือ my name is นั่นแหละ หนูก็ใส่ชื่อลงไป เออ my name's เราก็ใส่ชื่อเราลงไป ชื่อจริงเนาะ จะเป็นชื่อจริง เพราะว่าตัวหลังเนี่ย หลังจากเนี้ยเขาบอกว่า you can call me หรือคุณสามารถเรียกฉันได้ว่า อันเนี้ยจะตามหลังด้วยชื่อเล่น อ่ะ เดี๋ยวเชอร์เขียนให้นะคะ อ่ะ สมมติว่า teacher ชื่อจริงว่า สุวิมลก็เขียนลงไป สุวิมลอาจจะเขียนนามสกุลด้วยก็ได้ หรือไม่เขียนก็ได้ลูก เออ teacher ขี้เกียจเขียนไม่เขียนนะ อ่ะ you can call me teacher ขนุน เออ เออ จะเรียกคณะก็ได้ แล้วแต่ แล้วแต่อารมณ์พวกหนูลูก แล้วแต่เลย เออ คณะก็ได้ I am years old อันนี้น่าจะรู้เนาะ ใส่ตัวเลขลงไป Teacher อายุ ยี่สิบสาม เนาะ I am twenty-three years old. I was born on Teacher เกิดเดือน December เดือนธันวาเนาะ December twenty nineteen เอ่อ ใส่จุลภาคผิด sorry nineteen ninety-seven at uh, at the moment I live in ตอนเนี้ย at the moment คำนี้เคยเจอแล้วเนาะ ใครจำไม่ได้อย่าลืมทวนนะลูก เรื่อง present con จำได้ใช่ไหม I live in ราชบุรี ตอนนี้ฉันอยู่ที่ ราชบุรี I study at อันนี้ที่ฉันขอเขียนเป็นมหาลัยแล้วกันเนาะ เขียนเป็นชื่อย่อแล้วกันอะ ลาดกระบัง หนูเรียนอยู่ไหน หนูก็เขียนวันทามาริอาราช เอ่อ วันทามาริอาราชบุรีสกูลเนาะ teacher ก็จะใช้คำว่า ลาดกระบัง University เออ แต่ว่าชื่อเต็มมันเขียนไม่ใช่แบบนี้นะ ชื่อย่อให้ หนูก็ใส่ชื่อโรงเรียนเราไป There are ในครอบครัวเรามีกี่คน สมมุติว่าครอบครัว teacher มีสามคน ก็คือ my อ่ะ there are three people in my family. My dad, mom and me ก็คือสามคนนี้เนาะสามคนนี้ dad, mom and me. Now I would like to talk about my likes and dislike. Dislikes ก็คือสิ่งที่หนูไม่ชอบอะลูก I like color อันนี้ให้เติม color นะ I like uh black อ่ะ สมมติ I like black but I hate ไม่ชอบเลยอ่ะ ไม่ชอบ pink ก็ได้ สีที่หนูชอบแล้วก็ไม่ชอบ I love อ่ะ ก็ใส่ fruit ลงไป สมมุติว่าไม่ชอบ durian but อ่ะ ฉันชอบ durian but I can't stand can't stand ก็คือแบบไม่ได้เลยอะไม่ชอบเลยที่จะแบบกินอะไรก็คือ สมมติว่าไม่ชอบเอ่ออะไรดีวะ orange อ่ะ orange I always eat food เนาะที่หนูชอบกิน ก็คือจะเป็นอ่ะ sausage ก็ได้ sausage sausages ก็คือหลายอัน ชอบกินมาก อ่า but I never eat ไม่ชอบกินอะไรแบบ ไม่เคยกินมันเลยอ่ะ สมมติว่า noodle หนูชอบกินอะไรไม่ชอบกินอะไรใส่ไป I also like แล้วฉันก็ชอบ animal อะไรด้วยอ่ะ ชอบ cat and I afraid of แปลว่ากลัว กลัว กลัวอะไรลูก spider ก็ได้อ่ะ I like listening to music หรือ song ก็ได้เนาะ listening to อืมฟังอะไรดีอะฟัง music but เอ่อแล้วก็ I enjoy watching อันเนี้ยหนูจะใส่เป็นชนิดของเพลงหรือว่าประเภทของเพลงก็ได้อะ teacher ชอบ pop music อืม I enjoy watching movie เรื่องอะไรดีอะ movie เรื่องอะไรดีอืมอะไรดีอะเลือกไม่ถูกอีก เออ nevertheless ก็ได้อะ nevertheless มีใครเคยดูเรื่องนี้บ้าง เออ ยูนาบีลูก I am interested in I am interested in sport กีฬาอะไรดีวะ อ่ะ ฟุตบอลแล้วกัน อ่ะ ฟุตบอล เขียนมา but I am bored with ฉันเบื่อที่จะแบบเล่นอันนี้ อ่ะ สมมติว่า basketball basket basketball เออ In my free time I ทำอะไรดี In my free time I reading book ก็ได้ I'm I read book ถ้าใช้ reading หนูจะต้องใช้เป็นคำว่า I am reading เนอะอันนี้ใช้เป็นคำว่า I read book ไปเลยนะคะ หรืออาจจะเติมอะไรได้อีก I uh, in my free time เนอะ I listen to music ก็ได้ ว่างๆเด็กๆชอบทำอะไรใส่มาได้เลย เขียนคำไหนไม่ได้ทักมาถามเนาะ In the future my dream job is ในอนาคตฉันอยากจะเป็นอะไรดีอ่ะสมมติว่าอยากเป็น teacher แล้วกัน เออ teacher because เพราะอะไรดีอะ I want I want to give I want to give some one in the right way right way แปลว่าแบบอยากจะให้หรือว่าแบบแนะแนะนำทางที่ดีเนาะให้กับใครสักคนหนึ่งให้เขาไปในทางที่ถูกต้อง เออ ประมาณนั้น หนูคิดคำอันอื่นก็ได้อาจจะอยากเป็น nurse เพราะแบบอยากจะช่วยคนให้พ้นจากอันตราย I want to help someone from the dangerous อ่า That's all for now ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรจะว่าแล้ว ตอนนี้แบบหมดแล้วตอนนี้ Thanks for listening เออ ขอบคุณนะที่ฟังอ่ะ And I hope to learn more English. Goodbye. แล้วก็ฉันหวังว่าฉันจะได้เรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเติมนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายเหมือนกันเด็กๆ เจอกันวันพรุ่งนี้เนาะ วันนี้เชอไปฉีดวัคซีนนะคะทุกคน บ๊ายบาย See you tomorrow.